เดี๋ยวเจ้าภาพงานต่อไป
มีใครอีกไหม
ขอให้ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ
ตอนนี้คนที่ยายอยากเจอก็น่าจะมาหมดแล้วก็คงมีคนเดียวที่ชื่อคิวที่เขาบอกออกจากไลน์กลุ่มไปหายไป นะ
มีเยอะไหม
ที่ไม่รู้คิวไหนไม่รู้
มีใครยังไม่ทานข้าวเลยนะ
คิวที่บอกว่าไปรับแม่นะ ก็หายไปแต่คนอื่นน่ะก็มาหมดแล้วครับก็
กินข้าวไปนะ กินก่อนนะไม่ได้คุมอากาศจะได้นอนอิ่มนะ
อย่างที่ผมเห็นนะก็มาบางคนมาสองครั้ง นะก็
50 กล่องแล้ว
ผม ไม่อยากขอบคุณในเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะแต่ก็ขอขอบคุณที่รับผิดชอบต้องใช้คำนี้นะครับเพราะเบื้องต้นจากที่พูดคุยเนี่ยก็ อย่างเขาจะให้น้าเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ 8,000 นะครับแล้วก็ให้ยายเนี่ยเดือนละประมาณ 10,000 นะครับแล้วก็สร้างบ้านเนี่ยให้ยายเนี่ยที่อุดรเนี่ย1 ล้านมีงบประมาณนี้นะครับแล้วก็บ้านตรงนี้เขาปิดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบคุณฝั่งชื่นชมดีกว่านะที่รับผิดชอบนะ กล้าที่จะออกมายอมรับกล้าที่จะออกมาขอโทษนะผมเชื่อว่าเวลาพอมันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นเนี่ยแล้วคุณมารับผิดชอบแบบนี้นะผมว่าหนักมันก็จะเป็นเบาลง นะครับแล้วก็ อย่างหนึ่งก็วันนี้ก็ แบงค์ได้ทำตาม
เจ้าฝั่งเจ้าภาพน้องแบงค์ยังไม่ได้โปรยทานเลยนะครับ
ความฝันทั้งหมดที่จะทำให้ยายได้แล้ว นะครับอยากมีบ้านให้ยายหนึ่งหลัง
ส่งตัวแทนญาติหรือใครมาโปรยทานให้น้องแบงค์เลยนะครับขันยังวางอยู่ด้านบนนะครับ
อยากมีคนดูแลยายไปจนตาย ตอนนี้แบงค์ทำได้แล้ว ถึงทุกอย่างมันจะสำเร็จแต่มันก็
เดี๋ยว4 โมงเจ้าภาพคนต่อไปกำลังเดินทางมานะครับ
อาจจะไม่มีความสุข 100% นะครับแต่ก็ ผมยกเครดิตทั้งหมดให้กับแบงค์แล้วกันนะครับนะขอบคุณที่แบงค์ทำให้ยาย ได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่พูด
พี่การคะแบบนี้มันต้องมีเขียนสัญญาหรืออะไรไว้ไหมคะเพราะนี่มันก็เหมือนแค่คำพูดปากเปล่าเอง
ครับทุกอย่างครับผมเชื่อว่าการที่เราจะทำอะไรเนี่ยแต่ละอย่างที่พูดมาเนี่ยมันต้องมี
เอานะ น้ำมาโปรยทานให้หน่อยนะครับ
คำพูดอย่างเดียวไม่พอการกระทำได้หลักฐานต้องมีนะครับก็ผมให้เขาตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับ
เดี๋ยวให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้าช่วยโปรยทานได้เลยนะครับเดี๋ยวให้น้าไปโปรย
ก็เขาจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้เขาลงสลิปไปในกลุ่ม
เราให้น้าไปโปรยน้า
นะครับลงสลิปไปในกลุ่มแล้วก็ฝั่งนู้นก็ถ่าย feedback กลับมา
รับทานนะ
แล้วก็เดี๋ยวไปลงบันทึกอะไรกันให้ชัดเจน
ขอให้อนุโมทนาสาธุให้น้องแบงค์ด้วยนะครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีเซ็นพยานอะไรกันให้เรียบร้อยนะซึ่งทางที่อุดรเนี่ยเดี๋ยวไปทำกันที่อุดรเลยครับผมมีทีมทนายอยู่ที่อุดรก็เดี๋ยวจัดการดำเนินการให้ทั้งหมดนะผมเชื่อว่าส่วนตัวผมนะผมคิดว่าคงไม่เบี้ยวหรอกคงไม่กล้าเบี้ยวหรอกนะเพราะถ้าเบี้ยวเดี๋ยวก็เจอผมอีกนะแล้วก็จากเบี้ยวเนี่ย จากกลายเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็จะเหมือนกลายเป็นคนที่ขอไปทีอ่ะนะครับแล้วมันก็ไม่เป็นประโยชน์กับเขาเพราะเขาก็คงไม่สามารถเอาไปลดโทษอะไรได้ถ้าเขาไม่ทำอะไรให้กับครอบครัวนะครับนะผมเชื่อว่าวันนี้เอ็มที่ได้รับการประกันตัวส่วนหนึ่งเลยก็คือปิดยอดบ้านให้กับยาย นะครับอันนี้คือ พอมันเกิดเรื่องแล้วแสดงความรับผิดชอบผมเชื่อว่าคน ก็ยังพอให้โอกาสได้นะครับ
แล้วอย่างเบิร์ต คือไม่ได้ประกันตัวในวันนี้แล้ว เขาก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งเลยที่แบบพาแบงค์ไปไหนต่อไหนมาตลอด
ครับ ใครทำอะไรไว้ ก็ต้องรับผลของการกระทำทั้งหมด วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะพูด วันนี้ท่านเห็นถึงความแตกต่างเรื่องหนึ่งไหม วันนี้พอเกิดเรื่องเอ็มเนี่ย รับผิดชอบ ถูกไหมครับ มางาน เบิร์ตไม่เคยมางานเลยนะ แต่เบิร์ตปากบอกรับผิดชอบ
แล้วช่วยขยับรถด้วยนะครับเจ้าภาพ
ถูกไหมครับ วันนี้ เหตุที่จะเอาไป ขอประกันน่ะ มันคืออะไรเหตุบรรเทาโทษของคุณคืออะไรคุณได้มาเยียวยาช่วยเหลือครอบครัวเขาด้วยเรื่องอะไรหรือยังตอนนี้ คุณมายกเก้าอี้เสิร์ฟน้ำให้เขาสักแก้วหรือยังก็ไม่มีถูกไหมครับ นะก็มันต่างกัน นะครับ เมื่อกี้ในส่วนของอีกคนหนึ่งที่มาก็คือเมย์ เมื่อคืนเนี่ยผมก็มีการโพสต์โซเชียลถามว่า น้องผู้หญิงเนี่ยเสื้อแดงเขายังกล้ามาคุณเนี่ยมาขอโทษกลับขอโทษยายเขาหรือยังที่เขาเป็นคนเลี้ยงดูมาซึ่งเขาเนี่ยก็ มานะวันนี้มาเป็นคนสุดท้ายแล้วเมื่อกี้ผมถามว่าเลิกได้ยังแบบเนี้ยก็บอกว่าเลิกแล้วนะ
คือเขาจะเลิกทำคอนเทนต์
ก็จะเลิกทำคอนเทนต์แบบนี้กันทุกคนนะครับซึ่ง โอเคถ้ามาขอโทษตั้งใจมาขอโทษผมก็เปิดพื้นที่ให้ขอโทษอยู่แล้วครับเพราะว่า ทุกผมเห็นอย่างหนึ่งคือทุกครั้งที่ทุกคน ที่ยายเห็นในคลิปยายเขาก็จะถามคนนี้คือยังไงมาหรือยังแต่พอเขามา ยายเขาก็รู้สึกดีขึ้นฟื้นขึ้นจากวันแรก ที่เขารู้สึก อยากตามแบงค์ไปสลับตัวกันได้ไหมวันนี้ก็พอเขาได้เจอทุกคนมาอย่างเงี้ยมาแสดงความรับผิดชอบมาอะไรเนี่ยเขาก็รู้สึกดีขึ้นผมเห็นผมยังรู้สึกโอเคเลยอะว่ามันก็ไม่ทิ้งเว้ยมันก็มาเว้ย นะก็ขอให้วันหน้ามากัน แบบนี้นะครับตลอดไปนะครับ
อย่างกระดูกเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งหรือว่าทั้งหมดเอาไปไว้บ้านเลยมีลอยอังคารไหม
เดี๋ยวให้ทางครอบครัวเขาตัดสินใจได้เลยครับแต่ไม่ ก็ ให้ยายตัดสินใจได้เลยครับผมได้หมดเลย
พี่กันค่ะกับกรณีคุณครูอะค่ะที่ได้มีการออกมาพูดถึงกรณีคุณยายแล้วก็น้องแบงค์อะค่ะ
ครับ ครับ ครับก็ ผมดำเนินคดี ผม จะเอาให้หนักเลย นะครับผมพูดตรงนี้เลย คือผมไม่รู้หรอกคุณเป็นใครแต่ผมไปชนกับผู้มีอิทธิพลมาทั่วประเทศแล้วเอาลูกนักการเมืองติดคุกไป หลายคนแล้วนะครับนะผมไม่เคยกลัวเลยนะมาพูดจะมาบอกว่าเดี๋ยวผมขออ่านได้ไหมผมขออ่านคำหนึ่งที่มันเจ็บหัวใจผมมากเลยอ่ะ ผมเดือดมากเลยกับคำนี้นะครับ
ไม่ห่างเลยครับ
บอกว่ากันจอมพลัง นะ กันจอมพลังจะเอาความน่าสงสารของครอบครัวนี้มาหาผลประโยชน์จากการ
พี่ๆเดี๋ยวถามชื่อด้วยนะครับเวลาออกหมายเรียกที่จะไม่ผิดตัวนะครับชื่อเขา
รับบริจาค ผมไม่เคยได้ตังอะไรสักบาทจากการทำเคสนี้เลยนะ ผมมีแต่เสียเงิน ผมไม่ได้เปิดบริจาคให้กับเขาด้วย ผมถามว่าวันนี้การที่คุณออกมาพูดแบบนี้ คุณต้องการอะไร คุณบอกว่าเนี่ยมีคนเล่าให้คุณฟังว่าแบงค์มีเงินในบัญชีอยู่800,000 เมื่อกี้ผมให้ไปดูสภาพบ้านเขาเลยหรือใครเสร็จตรงนี้อยากไปดูสภาพบ้านเดี๋ยวผมพาไป อนาถมาก เขานอนกันอย่างแออัด นะบ้านเนี่ยนอนนี่แบบไม่ใช่ภาพคนรวยอะนะครับ ซึ่ง วันนี้ คุณได้ช่วยอะไรเขาไหม แล้วการที่คุณออกมาพูดแบบนี้คุณลองคิดดิว่ามันคือการซ้ำเติมเขาหรือเปล่าคุณบอกเขามีเงินอยู่800,000ไหนอะเลขบัญชีไหนอะบัญชีที่คุณพูดมาหลายวันแล้วหลักฐานอยู่ไหนคุณเอามาสิยายเขาจะได้เอาเงินคุณบอกว่าเป็นหนี้ขายพวงมาลัยด้วยใช่ไหม คุณเอามาสิยายจะได้ไปจ่ายเงินขายพวงมาลัยไง
เพราะว่า
จะได้เก็บไว้รักษาตัวเอง
จะมีการแพร่ทางสดแล้วเดี๋ยวรถจะจอดก่อนถ้าจะออกไม่ได้
แล้วคุณน่ะลองทบทวนนะคุณอายุเท่าไหร่
ช่องอะไรบ้าง
ยายอายุ80ด่ายายตอแหล
ช่อง 8 ครับมีช่อง8มีช่องอะไรอีก
ผมเอาเรื่องคุณเต็มที่นะแต่คุณจำใส่หัวกะโหลกคุณไว้นะ
ที่อมรินทร์นะครับ
ยายอายุ80ที่ถูกคุณด่าว่าตอแหลเขาไม่เอาเรื่องคุณ เพราะเขามีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่เขารู้จักให้อภัย นะแต่คุณน่ะเป็นใครอยู่ดีๆคุณออกมาพูดแบบเนี้ยผมถามว่าคุณสิ่งที่คุณทำแบบเนี้ยคุณซ้ำเติมคนตายหรือเปล่า แล้วผมอ่ะออกมาช่วยคนด้วยใจจริงๆเลยไม่มีอะไรแอบแฝงเลยอ่ะผมมีอะไรล่ะผมไปเปิดรับบริจาคตอนไหน คุณพูดแบบเนี้ยผมเสียนะเว้ย นะแล้วที่คุณบอกว่าต้องทำไมไม่ช่วยอย่างนี้ต้องไปช่วยช้างโครงส่งโครงสร้างอะไรแบบ
ไม่ใช่นะ
ทำไมคุณไม่ทำล่ะ การช่วยคนด้วยน้ำลายอ่ะ ใครใช้น้ำลายช่วยคนก็ใช้ได้นะผมก็ใช้ได้ไม่กี่วิผมก็ขึ้นมาใหม่แล้วคุณออกแรงอะไรคุณเหนื่อยอะไรอ่ะ แต่สิ่งที่คุณพูดคุณลองทบทวนนี้มันบั่นทอนจิตใจคนทำงานไหมบั่นทอนจิตใจครอบครัวที่เขาเพิ่งสูญเสียคนคนหนึ่งไปไหม แบงค์อ่ะผมพูดจริงๆนะพูดตรงนี้เลยให้แบงค์จะโม้อะไรจะพูดอะไรก็แล้วแต่เราลองวงเล็บไว้ดิ เขาคือเด็กพิเศษเว้ยเขามี ความพิการทางสติปัญญาเว้ย เขาอาจจะพูดอะไรออกมาโดยที่เขาไม่ได้ยั้งคิดเขาอาจจะเป็นเหมือนเด็กคนหนึ่งที่เขาพูดไปเรื่อยก็ได้ แต่คุณเอาคำพูดของเขาอะออกมาพูดในเวลาที่เขาจากโลกไปแล้วแล้วเขาก็ไม่มีสิทธิ์ออกมาตอบโต้ลุกจากโลงขึ้นมาตอบโต้คุณไม่ได้อะคุณแฟร์หรือเปล่า การที่คุณทำแบบนี้เพราะฉะนั้นผมจะสอนบทเรียนให้คุณผมให้ทนายแจ้งความดำเนินคดีกับคุณแล้วผมวงเล็บนะครับผมไม่เคยแพ้คดีหมิ่นประมาทใคร
อันนี้เอ่ยชื่อได้เลยไหมคะว่า
อินฟูย่านบางนา นะอินฟูบางนานะเดี๋ยวเจอกันนะครับ
แต่ยายเขาด่ายายขนาดนี้ยายไม่เอาเรื่องอะไรเลยเหรอ
ไม่ได้ยิน
เอา คุณยายไม่เอาเรื่องอะไรเลยเหรอคะ
ไม่เอาเรื่องนะ ดีแล้วให้อภัยดีที่สุดแล้ว
ช่วยขยับขาตั้งกล้องตรงศาลาของกำแพงสักนิดนึงนะครับเดี๋ยว
ยายไม่ได้ยินที่เขาว่าตอแหล
ราชรถจะมานะครับจะใช้ต้องเวียนศพนะครับ
ยายไม่ได้ยิน เขาพูดที่ไหน
ฝากพี่นักข่าวขยับขาตั้งกล้อง
เขาพูดที่ไหน
พูดในโซเชียล
นะครับ
อ๋อ
เขาหลง
อ๋อคุณยาย
ยายหลง
มีอาการแล้ว
หลง
วันนี้เป็นยังไงบ้างคุณยาย
ยายเขาหลง
วันนี้เป็นไงบ้าง ส่งแบงค์
ส่งแบงค์
อืม
ไปขึ้นสวรรค์
ค่ะ ตอนนี้เรายังกังวลเรื่องไหนอยู่ไหมคะยาย
หา อะไรนะ
ยังมีเรื่องที่กังวลอยู่ไหมยาย
กังวลว่า แบงค์เป็นหนี้ค่าพวงมาลัย
ครั้งสุดท้ายเมื่อกี้คุณยายบอก
เห็นไหมกังวลยายเป็น
บอก
แบงค์เป็นหนี้ค่าพวงมาลัย
บอก
อ๋อ
คุณยายบอกแบงค์ว่าอะไรบ้าง
บอกแบงค์เป็นหนี้ค่าพวงมาลัยเท่าไหร่เดี๋ยวยายใช้แทนให้
เดี๋ยวยายใช้ให้
อืม
แล้วเขาเป็นหนี้จริงไหมคะ
ไม่รู้
ไหนล่ะเจ้าหนี้อยู่ไหนออกมาสิ
เออ
วันนี้บอกว่ามีผู้ใหญ่คนนึงส่งข้อมูลให้อินฟูที่พูดนะ ผมบอกเลยไอ้คนที่ส่งข้อมูลให้อ่ะคุณไม่ใช่ผู้ใหญ่ สำหรับผมผมไม่นับถือคุณเลยนะแล้วผมจะเอาคุณด้วย นะครับนะผมฝากทุกคนเลยนะครับผมไม่รู้นะว่าใคร นะแต่ที่อ้างว่าเป็นผู้ใหญ่อ่ะให้ส่งข้อมูลให้ผมหน่อยว่าผู้ใหญ่คนนั้นมันคือใคร นะส่งข้อมูลแบบนี้เพื่ออะไรเนี่ยดูยายดิเขาก็เครียดอยู่แล้วเขาก็วนเนี่ยเขาก็เป็นทุกข์หลานไปเป็นทุกข์เลยคราวนี้ติดพวงมาลัยใครวะติดตังใครวะไม่จ่ายค่าพวงมาลัยใครวะเนี่ยออกมาสิครับ เดี๋ยวผมจ่ายให้บอกทักมาเลยเดี๋ยวจ่ายให้ การที่คุณออกมาพูดแบบนี้บอกว่าแบงค์ติดหนี้ค่าพวงมาลัยคุณประจานเขาหรือเปล่า คุณเป็นเจ้าหนี้เขาเหรอ
ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวยายใช้ให้
เห็นไหมเป็นเท่าไหร่ดูนี่วกวน เขาติดใจใหญ่มากล่ะ
ยายก็ไม่รู้ว่าเป็นหนี้ จะได้ใช้
ดวงวิญญาณแบงค์น่าจะอยู่กับยายไหมตอนเนี้ย
อยู่ค่ะ
อยู่เชื่อว่ายังอยู่กับยายเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเห็นคนเขามาถ่ายรูปมีจับมือยายด้วยอ่ะคิดว่าน่าจะเป็นแบงค์จริงๆไหมคะยาย
ค่ะใช่
อืม
เมื่อวานนี้กินข้าวก็เรียกแบงค์มากินข้าวเขาก็
อืม
กินกินด้วยน้ำตาไหลไปด้วย
อืมดีแล้วค่ะยายกินข้าวจะได้เยอะๆเนาะ อันนี้อ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เจ๊ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมงานนี้
จบแล้ว
ใครแต่งตัวให้คะใครแต่งตัวให้แบงค์หล่อเชียว
มีทีมเขามาช่วยแต่ง
เออหล่อไหมแบงค์หล่อไหมคะ
เขามาวันแรก
เมื่อกี้หล่อไหมหล่อเนาะใส่แว่นด้วย ชุดโปรดเขาเหรอคะ โปรดเขาไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
วันเกิดให้
ใครอะคะ
เสื้อผ้าให้ไม่รู้
เขามาให้วันแรก
ออกมาแรกเลย
วันนี้ก็มีคนมาหลายช่วยหลายคนเลยมีทั้งระนาดเอยมีอะไรต่างๆหลายคนมาช่วยทุกคนมาช่วยหมดเลยเนี่ยคนมาช่วยเยอะมากเลย
มาช่วย
ขอบคุณทุกคนจริงๆ กินแล้วจ้ะ แล้วกินอะไรยังเรากินอะไรยัง กินตอนเช้า แต่ตอนเนี่ยเดี๋ยวกินอีกสักรอบนะรู้ป่ะขอบคุณที่เป็นห่วงนะจ๊ะ หืม ไม่หิวจ้ะ